ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น หรือน้ำเย็นดีกว่ากัน ทุกวันนี้ทุกคนล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น หรือน้ำเย็นกันครับ เอาล่ะ วันนี้เรามาไขข้อสงสัยกันแบบเข้าใจง่าย ๆ ว่าเราควรใช้น้ำอุ่น หรือน้ำเย็นล้างหน้าดีกว่ากัน การล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นเนี่ย มันดีมากเพราะว่า 1. ช่วยเปิดรูขุมขนทำให้สิ่งสกปรก และน้ำมันบนใบหน้าออกง่ายขึ้น 2. ช่วยให้การบำรุงผิวหลังล้างหน้า ซึมซาบได้ดีขึ้น เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน การล้างหน้าด้วยน้ำเย็นก็ดีเหมือนกันนะครับ 1. ช่วยกระชับรูขุมขน ผิวดูเรียบเนียนขึ้น 2. ช่วยลดอาการบวม โดยเฉพาะตอนเช้า หลังตื่นนอนแล้วหน้าบวม ล้างหน้าด้วยน้ำเย็นช่วยได้นะครับ 3. ทำให้ผิวหน้าสดชื่น กระชับ แต่งหน้าติดทนมากขึ้นด้วยครับ ทั้งการล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นและน้ำเย็น ต่างก็ส่งผลดีต่อผิวหน้า แบบนี้เราควรเลือกยังไงดีครับ ถ้างั้นผมคิดว่าใช้ทั้งสองแบบไปเลยดีไหมครับ เริ่มต้นด้วยการใช้น้ำอุ่น เพื่อเปิดรูขุมขนชะล้างสิ่งสกปรกก่อน จากนั้นปิดท้ายด้วยการใช้น้ำเย็น เพื่อกระชับรูขุมขน ลดการระคายเคืองครับ เมื่อผิวหน้าสะอาดแล้ว หลังล้างหน้าอย่าลืมบำรุงผิวหน้า ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพกันด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพผิวหน้าที่ดีครับ กดติดตามและพิมพ์สนใจสั่งซื้อได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ